Good morning. We are present by A Management. Today we will present application of Office Automatic System. My name is Mister สมเด็จเงินหนู
มิสเตอร์สุรพงษ์ หอวิมล มิสเตอร์วัฒนยู ใจสม
มิสเตอร์กรกฎโชติพงศ์
มิสเตอร์ดัชมิลแห่งพอร์ต
มิสฉัตรปวีณ์ เมธินชวโรจน์
มีพิชานันท์ สุนทรพิธพร
มิสธนิชา พิพัฒน์เส มิสธนชนก เผ่าลาย มิสอัชรา ทองอิ่ม มิสสุกัญญา พิมพ์สาย
And มิสชนิดา กิจค้า
Office Open Working Document Management Menu Data Communication or Transmission of Document to without agency to write on hand to hand. The Office modify its original form, increase volume of document. The advancement of technology when increases competition business network from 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 to decline. Office automation, the application of information technology, office automation in order to avoid compliance with the mode. Access to content application of Office Automation System.
Application of Office Automation System. Application of Office Automation System. Application to enhance office. Application to create volume and save job in the office.
Application to Management Office การใช้ทรัพยากรในระบบสำนักงานอัตโนมัติ Resource Use Office Automatic System การใช้เครือข่ายสำนักงาน Use and Network of Office การใช้ระบบสำนักงานอัตโนมัติกับงานสนับสนุนผู้บริหาร The use of Automate Office System to Super Management. Use of Resource Office Automatic System.
โครงสร้างการใช้ทรัพยากรการสารสนเทศในระบบ โอ เอ สามารถแบ่งระดับความต้องการและวัตถุประสงค์ใช้งานดังนี้ หนึ่ง ระดับบุคคลเป็นการใช้ทรัพยากรเพื่อให้การทำงานในระบบในระดับบุคคลมีประสิทธิภาพดีขึ้น เช่น ฮาร์ดแวร์ใช้ในการทำงานส่วนบุคคล เช่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ โทรสาร ซอฟต์แวร์มีความสำคัญต่อการทำงานของบุคคลมาก เช่น โปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมตารางทำการ โปรแกรมนำเสนอผลงาน โปรแกรมการจัดการข้อมูล โปรแกรมสื่อสารข้อมูล รู้จักในชื่อ เอ็ม เอส Office สอง ระดับกลุ่ม เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายของกลุ่มร่วมกัน จึงเป็นการใช้ทรัพยากรบางอย่างร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างบุคคลในกลุ่ม และเชื่อมโยงในระหว่างกลุ่มงานเข้าด้วยกัน ฮาร์ดแวร์เป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ซอฟต์แวร์ทำให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มสามารถทำงานร่วมกันได้ติดต่อสื่อสารถึงกัน และจัดการข้อมูลภายในกลุ่ม เช่น Windows Forms Workbook สาม ระดับองค์กรเป็นการรวมกลุ่มงานต่างๆในองค์กรเข้าด้วยกัน ทุกกลุ่มแบ่งงานตามหน้าที่ของกลุ่ม แต่ทุกกลุ่มต้องทำงานประสานกัน ฮาร์ดแวร์เน้นการทำงานแบบสร้างเครือข่ายร่วมกัน เชื่อมโยงแต่ละกลุ่มเข้าด้วยกัน มีหน่วยงานกลางในการบริการข้อมูล ข่าวสารเรียกเครือข่ายภายในองค์กรว่าอินทราเน็ต ซอฟต์แวร์เมื่อมีการเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งองค์กรจึงต้องซอฟต์แวร์ที่สามารถทำงานร่วมกันได้
Using Network Office เครือข่ายคอมพิวเตอร์ใน โอ เอ หนึ่ง อินเทอร์เน็ต สำนักงานจะใช้บริการต่างๆ ที่มีในอินเทอร์เน็ต เพื่อประโยชน์และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ส่งผลให้การดำเนินงานทั้งการติดต่อสื่อสาร การแลกเปลี่ยนข้อมูล การค้นหาข้อมูล และการประชาสัมพันธ์สำนักงานเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เครือข่ายคอมพิวเตอร์ใน โอ เอ บริการในอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในสำนักงาน Service on the Internet The Office หนึ่ง บริการด้านข้อมูล Information Service World Wide Web File Transfer Protocol สอง บริการด้านการสื่อสาร Communication Service ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ อีเมล Text Chat สอง อินเทอร์เน็ต สำนักงานจำเป็นจะต้องมีเครือข่ายเฉพาะในองค์กร เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารภายในองค์กร สาเหตุสำคัญที่ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตคือ เพื่อรักษาความปลอดภัยด้านข้อมูลของสำนักงาน โดยผู้ใช้ภายนอกจะไม่สามารถเข้ามาใช้ข้อมูลที่สำคัญของสำนักงานได้ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต การประยุกต์อินเทอร์เน็ตในสำนักงาน Internet Application Office หนึ่ง การจัดเก็บข้อมูลคือ การนำเอกสารมาจัดเก็บข้อมูลในรูปอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้พนักงานสามารถเรียกใช้งานข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตนเองได้สะดวก
สอง การติดต่อสื่อสาร เช่น การใช้โปรแกรม Lotus Notes เพื่อส่งเอกสารหรือข้อมูลระหว่างกันในสำนักงาน Communication Program such as Lotus Notes used to send documents or in the office. สาม การกระจายข้อมูล เป็นการนำข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ คู่มือการทำงาน มาจัดเก็บในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่เอกสาร Broadcast of Information News Work install Internet to media in the related document. Intranet เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในองค์กรเข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ภายนอก เพื่อให้บุคคลภายนอกที่เป็นสมาชิกหรือผู้ได้รับอนุญาต สามารถติดต่อใช้ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานได้ The network Internet to a computer system to an outside third party that is the member or licensee control information news of office.
เครือข่าย Extranet The use of automatic office system support management การใช้ระบบสำนักงานอัตโนมัติกับงานสนับสนุนผู้บริหาร Management Information System เป็นการจัดการข้อมูลในลักษณะรายงานสรุปเพื่อให้ผู้บริหารนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวก Decision Support System การสนับสนุนการตัดสินใจจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลเพื่อให้ผู้บริหารนำไปใช้ในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง Active Support System เป็นระบบที่ช่วยดึงดูดข้อมูล ข่าวสาร ทั้งหมดขององค์กรมาทำรายงานสรุป เช่น แผนภูมิ รูปภาพ สถิติ รายงาน เพื่อให้เป็นผู้บริหารได้ทราบข้อมูลทั้งหมดในองค์กร
Application The Information Office Personnel Information Management การประยุกต์ใช้ระบบสำนักงานอัตโนมัติในการจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล เพื่อจัดการกับสารสนเทศทุกประเภทที่บุคคลได้รับ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวัน Application of Office Automatic System Manage Other Personal Information Today with all sorts of personal information both have be built in work or in everyday life. The system can be an important and necessary information to work carried out using the most useful and effortless. Application Information Management Office หนึ่ง โปรแกรมสำเร็จรูป เป็นการนำโปรแกรมประยุกต์มาใช้ในการจัดการสารสนเทศของบุคคล มีทั้งการใช้อิสระ และผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในสังคม One Program is the application use information management personnel both application are free and by a computer network with the office by using the stationery.
หนึ่งจุดหนึ่ง ระบบการนัดหมาย เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการนัดหมายหรือเตือนกำหนดการต่างๆ ทั้งระบบนัดหมายส่วนบุคคลและระบบนัดหมายกลุ่ม เช่น โปรแกรม Lookout Appointment Appointment is a program that Assist in the appointment or schedule and appointment reminder system for both personnel and system group is Outlook Appointment. ระบบติดตามงานเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารงานและเวลาแบ่งได้เป็นระบบติดตามงานส่วนบุคคลและระบบติดตามงานกลุ่มเช่นโปรแกรม Outlook Monitoring System is an important tool in the management and time into personnel tracking system and tracking system group soft Outlook ระบบติดต่อสื่อสารเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการสื่อสารและการเปลี่ยนแปลงข้อมูลของบุคลากรทั้งในการทำงานและส่วนตัว Business and Personal Contact เช่นระบบโทรทัศน์ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Communication System to in the Communication Requirement and the exchange of personnel both in work and personal business and personal contact soft and telephone system computer network.
Personnel Information Management อุปกรณ์เฉพาะ ในการนำอุปกรณ์ขนาดเล็กมาใช้ ในการจัดสารสนเทศส่วนบุคคล ฟังก์ชันการทำงานเช่นเดียวกับโปรแกรมสำเร็จรูปเช่น ระบบนัดหมาย ระบบติดตามงาน และระบบติดต่อสื่อสาร อุปกรณ์นี้คือเครื่อง พี ดี เอ ซึ่งมีขนาดกะทัดรัดสามารถพกพาไปสถานที่ต่างๆ ได้สะดวก เหมาะสมกับบุคลากรที่ต้องเดินทางอยู่นอกสำนักงานเป็นประจำ The benefit of using an appointment system. Appointment can be community. You can create appointment and meeting. When the alarm is scheduled, you can paint the sign. You can the ball the bulletin board.
Posting a message board การประกาศแจ้งข้อความด้วยกระดาษกระดาษข่าว เดิมภายในหน่วยงานมีการแจ้งข่าวสารต่างๆผ่านกระดานติดข่าว เมื่อนำ โอ เอ มาใช้จึงมีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรที่มีอยู่ โดยปรับจากกระดานข่าวแบบเดิมเป็นกระดานข่าวอิเล็กทรอนิกส์ Within the agency has informed the new wall mounted over the list when O A is used the volume to existing result the adaptation of the traditional bulletin board. Electronic using the information at new R. กระดานข่าว Use New เป็นกระดานข่าวที่นำมาประยุกต์ใช้เฉพาะภายในองค์กรผ่านเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์อินเทอร์เน็ต โดยจะเป็นข่าวสารเฉพาะในหน่วยงาน เช่น ประกาศข่าวถึงพนักงานทุกคน ผู้ที่ต้องการประกาศข่าวสามารถนำข้อความหรือเอกสารมาติดไว้บนกระดาน The New New Day Forum are applied only within the organization Internet. It is the only news agency. For example, notice the employer people want to be.
ประโยชน์ที่ได้จากการใช้ระบบกระดานข่าว The benefit of using bulletin board หนึ่ง ใช้กระดาษประกาศแจ้งข้อความสาธารณะ The board announce publicly declare สอง ใช้แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความคิดเห็น Use the comment exchange comment สาม ช่วยให้ผู้ทำงานที่อยู่ห่างไกลสามารถส่งข้อความถึงกันได้สะดวก Help people work far away can send message to Each other easily. การประชุมทางไกลในสำนักงาน Teleconferencing in Office การประชุมทางไกลเป็นการสื่อสารในลักษณะของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคลผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในลักษณะการสื่อสารแบบมัลติมีเดีย หรือการสื่อสารแบบสองทาง ช่วยให้ผู้เข้าร่วมประชุมไม่เสียเวลาในการเดินทาง ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย และประหยัดเวลาในการเดินทาง การประชุมทางไกล ประโยชน์ที่ได้จากการประชุมทางไกล The benefit of video conferencing หนึ่ง ประหยัดเวลาในการเดินทาง Save travel time สอง ประหยัดค่าใช้จ่าย Save cost การใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ The use of electronic mail อีเมล มีส่วนช่วย เพิ่มมูลค่าให้องค์กรคือ has helped to and to the organization. Representation. Thank you. Goodbye.